สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรน้ำพริกหนุ่ม เมนูอาหารเหนือมาฝากกันค่ะ สูตรน้ำพริกทำกินเองได้ง่าย ไม่ต้องไปซื้อให้เสี่ยงสารกันบูด ใช้ส่วนผสมไม่เยอะค่ะ และนี่คือพระเอกของเรื่องพริกหนุ่มค่ะ และนี่ก็คือนางเอกของเรื่องค่ะ หอมแดง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า พริกหนุ่มหมายถึงพริกอะไร พริกหนุ่มคือพริกเม็ดใหญ่ที่มีขนาดเล็กกว่าพริกหยวกนะคะ จะมีลักษณะยาวๆเรียวๆ บางทีก็เรียกว่าพริกหอมหรือพริกอ่อนนะคะ น้ำพริกหนุ่มปกติก็จะใส่กระเทียมด้วยนะคะ แต่ว่าถ้วยนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ กระเทียมหมด เราเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะนำพริกหนุ่มกับหอมแดงค่ะมาย่างไฟอ่อนๆ จนกระทั่งสุก ผิวด้านนอกไหม้เกรียมเล็กน้อยเพื่อให้ได้มีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาย่าง เตาถ่านก็สามารถนำมาจี่คั่วบนกระทะได้ค่ะ ตะแกรงย่างที่นี่ช่องใหญ่ เดี๋ยวหอมแดงจะร่วงลงเตาไฟ เดี๋ยวให้คุณพ่อบ้านเหลาไม้ใช้เสียบหอมแดงนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวพริกจะไหม้แล้วค่ะ กลับมาพลิกพริกก่อนค่ะ พลิกกลับไปกลับมานะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนที่เกรียมดำของพริกหนุ่มและหอมแดงอ่ะ เดี๋ยวเราจะลอกเปลือกออกค่ะ ในส่วนที่เกรียมนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เมื่อย่างได้ที่แล้ว พักไว้ให้เย็น นำมาลอกส่วนที่เกรียมของพริกหนุ่มกับหอมแดงออกนะคะ หอมแดงนะคะ จะช่วยแก้ไข้หวัด ช่วยขับเสมหะ ช่วยบำรุงธาตุ ส่วนรสเผ็ดจากสารแคปไซซินในพริกหนุ่มนะคะ จะช่วยในการเจริญอาหาร ช่วยขับลมและช่วยย่อยอาหารค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำพริกหนุ่มและหอมแดงที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาโขลกพอหยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก อันนี้จะโขลกทีละอย่างนะคะ ใส่หอมแดงก่อนค่ะ โขลกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกหยวกต่อลงไปเลยค่ะ โขลกโขลกโขลกไปนะคะ พอหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เมื่อโขลกส่วนผสมจนเข้าที่แล้ว ก็จะทำการปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ สำหรับพริกหนุ่มนะคะ สูตรดั้งเดิมจะปรุงรสด้วยเกลือเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าใครอยากใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า หรือน้ำปูก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าบ้านสวนชอบรสชาติของน้ำปลามากกว่านะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็สามารถตักขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูน้ำพริกหนุ่ม ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แถมได้สุขภาพอีกด้วยค่ะ ได้สูตรน้ำพริกหนุ่มกันไปแล้ว ก็ลองทำดูกันนะคะ กินกับผักเคียงอย่างมะเขือเปราะ ถั่วฝักยาวและแตงกวา หรือจะกินคู่กับแคบหมูไส้อั่ว ก็ลงตัวสุดๆค่ะ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ